วันนี้ซูโม่เอา SUV ที่ครบเครื่องเรื่องรถครอบครัวรับรองว่าตอบโจทย์ทุกสายแน่นอน
พบกับคู่สี
ซูโม
ซูโม่ วันนี้เราเจ้าตัว CR-V ฮะเป็น 2.0 E4 นะครับ
ค่ะ
ปี 2015 มาเขาเรียกว่าท็อปสุดของรุ่น
เรียกว่ามาตอบโจทย์สายครอบครัวอีกแล้ว
ใช่แล้ว
แต่ไม่ใช่สายครอบครัวธรรมดาไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่แบบว่าเป็นสายลุยเนาะจะเป็นสายลุยหรือว่าจะใช้ในเมืองก็คันนี้ตอบโจทย์สุดๆเพราะว่าเป็นตัว
ครับ ใช่
4 wheel แล้วด้วย
4 wheel drive ใช่ก็เรียกว่าอยู่ในเมืองก็ได้เที่ยวก็ดี
อ่ อ่า
แล้วบอกว่า SUV CR-V ตัวนี้เป็น SUV ที่แบบว่า sizing ค่อนข้างใหญ่
อ่า
แล้วเป็นตัว minor change แล้วด้วย
แต่ราคาเบามากบอกไว้เลย
ราคามาอีโก้คาร์อ่ะ
อ่า โอเค
เดี๋ยวไปดูรถกันดีกว่าครับพี่พร
มาค่ะ
นี่ฮะเป็นตัว 2.0 E4 ครับพี่พรจะได้มากับสีขาวมุกที่เราเข้ามา
ครับ เรียกว่าสีนี้ก็เป็นสียอดฮิตล่ะคนชอบใช้เลย
ใช่แล้วฮะและที่การ์ดบอกว่าเป็นตัว
นะคะ
minor change ฮะดูจากไฟนะฮะจะมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็
อืม
daylight ในตัวแล้วนะครับกระจังหน้าก็จะเปลี่ยนใหม่อันเก่ายังไม่
อ่า
change นี่จะเป็นแบบตรงๆ
อ่า
ตัวนี้จะเป็น2ชั้นละ
ยิ้มมาแล้ว
ใช่แล้วแล้วก็มีรังผึ้งฮะสีดำเงา
มียิ้มมุมปาก โอเค
แล้วก็มีไฟตัดหมอกครับเป็นแบบ LED แล้วด้วย
ค่ะ เรียกว่าหน้าตาทันสมัยแล้ว
ใช่ฮะนี่ฮะได้ล้อแม็กขอบ
อ่า
17 จากโรงงานนะฮะหูช้างเป็นไฟเลี้ยวแบบ
ค่ะ
LED นะฮะ
อ่า
มือจับโครเมียมแถมยังได้ push start มาด้วยไม่ใช่
เออ
<laughs> แต่ยังได้ keyless มาด้วย
<laughs> เรียกว่าคนที่แบบว่าเอาไปช้อป
ครับ
ปิ้งมือไม่ว่างสามารถที่จะแบบว่า
ใช่ล้วงเปิด
ล้วงเปิดได้เลยนะ
ล้วงเปิดกดปิด
ได้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งด้วยเนาะ
เนี่ย ใช่แล้วและนี่ฮะที่การบอกว่าโอ้โหพี่ฮะ
เออ
พี่พรยืนหั่วรถการยืนท้ายรถยังห่างกันขนาดนี้เรียกว่าไซส์ใหญ่มาก
ใหญ เรียกว่าไซส์ใหญ่นะ
ครับ
โอเคปาดูข้างหลังกันนิดนึง
ใช่อ่ะโอเคข้างหลังก็ได้เป็นสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่3ให้แล้วเนาะนี่ฮะแล้วก็ตัว minor change ก็จะเป็นแบบของเก่าจะเป็นโครเมียมตรงๆอันนี้จะเป็นรูปยิ้มละ
อ่า อ่า
มีโครเมียมตัดเนาะ
ค่ะ
เซ็นเซอร์หลังมีให้
สวยงาม อ่า
นะครับอย่างที่บอกนี่โลโก้ 4 wheel drive ชัดเจน
ก็คือเรียกว่าถ้าสมมุติว่าคนที่ใช้งานต่างจังหวัดอย่างบางคนเนี่ยแบบว่าทางแบบว่าอาจจะขรุขระขึ้นเนิน
ครับ ขึ้นเขาขึ้นเนิน
ขึ้นเขาขึ้นเนินหรือว่าแบบใครที่ไปเที่ยวดงเที่ยวดอยนะ
ใช่แล้ว
ช่วงนี้ปลายฝนเดี๋ยวเราจะแบบว่าเริ่มต้นหนาวแล้ว
ไม่ต้องกลัวรถติดลม
ไม่ต้องกลัว
ขับเจ้า CR-V 4 wheel drive คันนี้ขึ้นเขาได้เลย
โอเคมาดูท้ายนิดนึงเนาะว่าจุได้เยอะแค่ไหน
โอเคเดี๋ยวดูท้ายนิดนึง ตัวท้ายก็เบานะฮะฝาท้ายค่อนข้างเบาเปิดง่ายด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็เรียกว่านี่เป็น SUV ที่กว้างอยู่แล้ว
อา
ไซส์ใหญ่ที่สุดของ Honda เขาเลย
อานะ
แถมถาดรองท้ายมาให้ด้วยนะฮะ
แล้วก็แบบสามารถพับเบาะได้ 60-40
ใช่แล้ว
อา
ข้างในเห็นแวบๆนี่โหข้างหน้าก็ออปชั่นเต็มไปหมดได้เบาะหนังด้วยใช่ไหมพี่พร
อา ใช่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไป
ไปครับ
นะคะมาดูกันภายในเจ้า CR-V ตัวนี้นะคะก็อันดับแรกก็
ครับ
Push Start มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตัวพวงมาลัยก็มี
อืม
Multi Function มาเรียบร้อยแล้วแถมด้วยมี Cruise Control ด้วย
ตัวนี้มีให้
สายขับต่างจังหวัดชอบเลยนะคะสามารถที่จะแบบว่าขับแล้วก็
อ่า
fix ความเร็วไว้ได้เลยสามารถ
อ่า
control แบบว่าเกียร์ได้
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นขับทาง ไกลไม่ต้องเป็นห่วงไม่เหนื่อยเลยนะคะ
ใช่ ขับไปเรื่อยๆล็อกความเร็วได้เลยนะฮะ
อา
Cruise Control อ่า
เบาะก็เป็นเบาะหนัง
อ่า
เบาะหนังทั้งคันสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะแล้วก็ตัวที่นั่งคนขับเนี่ยมีสามารถปรับเบาะ ปรับเบาะไฟฟ้าได้
ไฟฟ้าได้เลยด้วย
แล้วก็เป็น8ทิศทางด้วยนะคะ
โอ้โห
เรียกว่าสบาย
ผู้หญิงผู้ชายขับไม่ว่าระดับไหนเซ็ตได้หมด
เออ นะคะแล้วก็ตัวหน้าจอก็คือมีฟังก์ชันมาให้ครบเรียบร้อยแล้วสามารถเชื่อมต่อมือถือได้เนาะสามารถที่จะเล่นวิทยุแล้วก็ตัวเครื่องเสียงอะไรบลูทูธได้เรียบร้อยนะคะก็ที่เก๋คันนี้คือเขามีตัว
ครับ บลูทูธ
หน้าจอเล็กๆมาให้ด้วย
เวลามุมมองของคนขับ
สำหรับ นะคะ
เปลี่ยนช่อง
จะได้แบบว่ามีแบบว่ามองเห็นชัดๆตรงนี้ด้วยนะคะ
นะครับ ใช่ตัวนี้รู้สึกสายเข้าก็จะโชว์เลยนะครับโชว์ที่หน้าจอนะแต่ผมชอบตรงนี้มากเลยพี่พรรับสายวางสายแบบ
อา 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 อา
ไม่ต้องคำ
อาก็คือ
ใช้นิ้วกระดิก
สำหรับคนที่แบบว่าขับรถแบบโอ๊ยทางไกลเนาะเราสามารถที่จะแบบว่าเปิดรับสายวางสายได้เลยหรือว่าสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยอา
ครับ อืม อืม ฮัลโหลสิริ
อา <laughs>
<laughs>
นะคะแล้วก็ออปชันอื่นๆก็ตามทั่วไปของ Honda เนาะก็คือมีตัว
ครับ
Power Outlet มี Power Outlet มาให้เรียบร้อย
มีให้โหช่องใส่เยตงเยติได้ด้วยนะ
ใช่นะคะ
อ่า
ช่องใส่ก็กว้างขวาง
รู้สึกตรงนี้ปรับไซส์ได้
นะสำหรับว่าเก็บของก็มีหลายจุดนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้านะคะมี Airbag 8 ใบเลยนะคะ
อ่า โอ้โหเขาเรียกว่ามาเต็มจริงๆครับ
เออนะคะ
คือขี่สนุกมันด้วยและแถมความปลอดภัยมาแน่นเลย อ่า
ออปชันเยอะๆนะแล้วก็สภาพยังสวยงามใหม่ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปสรุปค่าตัวของน้องคันนี้กันดีกว่า
ครับ อ่า ไปครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับรถสายครอบครัวที่ออปชันล้นๆคันนี้นะคะ
ครับ
คิดว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่การ์ด
เจ้า Honda นะครับ CR-V 2.0 E4 นะครับปี 2015 ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทครับพี่พร
ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดนะแล้วบอกว่าผ่อนแค่ 8,000 นิดๆเท่านั้น
หรือว่าถ้าใครมีแบบว่าดาวนิดหน่อยเนี่ยสามารถที่จะผ่อนเหลือแค่ประมาณเริ่มต้น
ใช่แล้ว
7,000 ได้ด้วย
7,000 ได้ด้วยฮะเครดิตดีก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย ค่างวดก็ลดไปอีกฮะ
นะคะ ใครที่อยากได้รถครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นสายลุยนะคะหรือว่าเป็นสายขนของนะคะต้องคันนี้เลยนะคะถ้าใครสนใจรีบทักเข้ามานะคะ
ครับ ครับ ใช่ฮะ เรามีน้องแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงฮะอยากจะขอรูปขอวิดีโออะไรน้องส่งให้หมดเลยนะคะหรือใครอยู่บริเวณนี้ครับพี่พรดูได้ที่ไหนฮะ
เข้ามาได้เลยค่ะที่ Sumo Car นะคะอ่อนนุช80 นะคะแต่ถ้าสมมุติใครที่ไม่สะดวกแวะเข้ามาดูนะคะ
ครับ
สามารถทักมาได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอดนะคะหรือว่าเพจ
ครับ
Sumo Car นะคะหรือว่าที่ถ้าใครอยากโทรคุยกับพี่การ์ดโดยตรง
ครับ 0661635511ฮะเรามีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทำไงครับพี่พร
สามารถที่จะเข้าทักเราเข้ามานะคะเรามีไฟแนนซ์นะคะ
ครับ
ส่งจัดให้ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าผ่านปุ๊บส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ
ใช่แล้วเราไปถึงหน้าบ้านท่านถ้าไม่ต้องมาเลยทั้งไฟแนนซ์ทั้งรถจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยฮะ
ค่ะ
นะฮะยังไงก็วันนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะเดี๋ยวรอบหน้าเรามีรถทยอยเข้ามาอีกแล้วหลายรุ่นเลย
รถใหม่ๆเพียบเลยนะคะ
ใช่ก็ไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะว่าใครอยากดูรถอะไรนะคะก็ทักเรามาได้นะครับผม
ถ้า บางยังไม่เห็นที่หน้าเพจเนี่ยยังไงลองถามเข้ามาได้บางทีเรา
ใช่
รถเราเยอะมากเนอะเราเอามารีวิวได้ไม่ครบทุกคันเนาะใครอยากได้รถอะไรทักมาหรือว่าใครยังคิดไม่ออกว่าอยากได้คันไหนนะคะ
ครับ
บอกลักษณะการใช้งานของคุณมาเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเลยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่อยากผ่อนเท่าไหร่อยากได้รถแบบไหนให้เหมาะน้องเขาดูแลให้หมดเลยเนาะ
ค่ะ
วันนี้กายกับพี่พรลาไปก่อนครับกับคู่ซีซูโม
ซูโม่
่